พาไปผู้ยี่เสี่ยงเบิ่งก่อน
ยังแล่นเหล่าฮะเจ้าเหล่า
กับบางวันซื้อเหมือน เห็น ดอกเนี้ยดอก
ก็ไผ่เบิดละบ่ผูก็ไผ่เบิดละบ่
อ่ะ
เดี๋ยวเพิ่นแล้วก่อน
ลูกที่เกิดมา ในมีอนาคต ดี เฮ็ดจังไดก็ได้ให้ดีที่สุด
โอ้ยครับยับแม่ยับแม่ยับแม่
โอ้ยยับพี่
ผลงานเพลงสาสาจัก200ผลงานเพลงเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้กับเป็นพ่อ
ครับ
ครับเจ้าสาว
ครับเหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับ
กินข้าวเด้อ
ครับกินแล้วกินแล้วครับ
สิไปเอาหลานไผ่
เดี๋ยวร้านไผ่บ่
เออสิไปเอาหลานไผ่ดีใจแห้ง
ใจแห้ง
ก็เลยไอ้นี่ซะก้อนนี่ นี่พระเขานี่
เอาเขาซะก่อนเพิ่นว่าซั่น
พระเขานี่ปั้นห้องท้องซะก่อนกับกินน้ำปะนะ
อ๋อน้ำปะนาน้ำเด้อ
น้ำปะนะน้ำ
ไปเพิ่นเด้อ พากันไปเอาหลานไผ่อยู่ อำเภอเมือง วันนี้วันศุกร์ที่19มกราคม2566นี่เจ้าบ่าวด้วยครับเด้อ แปลวไผ่ไอ้ แปลวเมีย แปลวเมียบ้านยังก่อนเที่ยว แปลวเมียบ้านยัง
บ้านยังถึง
ไกลอยู่บ่อีกไกลอยู่บ่เนี่ย
อีก กะ
ฮะ
นึงอยู่บ่ไกลปานใดดอก
500,000 500,000 600,000ก็พอเฮา
ว่าจะตัวนอก
โอ้ยนั่งใกล้ๆไม่ดอกก็จะเป็น
พ่อดองอยู่ใส่ละบาดนี่
อยู่นี่ครับ
เอาแม่นบ่ ให้ถามหาแม่
ครับที่เราผมบ่มี
มา
บ่ยัง
มีลูกจักคน
มีลูกสาวสองคนครับ
บอก
นั่นล่ะ ดีใจน้ำลูกกับลูกสาวนี่
แม่ไอ้คือกันนั่นล่ะไอ้คือกันนั่นล่ะ เห็นหน้าพี่น้องมาแฮงดีใจเนาะ
ดีใจ ทุกอย่างผมก็ได้พอ
มาบ่ไหวมันเบิดดอกลูกหลานเอ้ยยังไงบ่มาเบิดดอก
แต่นายกับมาอีกดอก ได้แต่ร้านสาวผมก็ได้
มันสุกใหญ่คนส่งนี่มันนักส้นสุกใหญ่
หลายคนสู้ยังมาเครื่องบาท
ครึ่ง
ก็จะบอกเลย บอกกับลูกไผ่บอกกับลูกสาวอยู่
มาแต่เอื้อยแต่น้องจากของ
ก็เป็นนี่นะผมก็อยู่ของผมนี่ละอย่างเนาะ แต่ดูแลกันนั่นล่ะแต่พ่อ บ่ลองเลยโทษเด้อ
บ่ลองคนมักมวน
นี่ล่ะ มักม่วน
เนี่ย
ก็ได้มาเด็กๆม่วนผมก็
บ่นั่งก็บ่เป็นหยัง
คนนั้นนั่นเขาเจ้าบ่เฒ่าได้เจ้าเสียบ่ว่าข่อย70นี่
แบ่งแบ่ง
แม่นบ่ยาย
จ้า 70 แล้ว
จังได๋เฮาก็เอาเงินไว้ซะก่อน
ผมยังบ่ทัน
นี่ก็ 70นี่
ยินบ่ยาย
ได้
ผมยังบ่ทันเกิดเลย
แม่ดองเอ้ย
อ่านั่น
อยู่ใกล้ๆ
อย่า
ที่ล่ะ
กันตัวอยู่แถวนี้บ่แม่น
ลืมแบ่งให้
มีแต่แม่ครับ
ไม่แต่ไม่น้องเขาดอกเมียงดอก มาโลดไปกินเขามาหน่อยจะเมื่อ
พยายันบ่ต้องใส่ฝ่ายเอาว่าลงขันเขาฝ่าย
เวลา มาวนยังก่อนมาอำเภอเมืองผมก็ไปกินเขานี่ละ
แม่ปื้มมาเอา เปื้องเงิน
ค่อยๆไป
ตีใส่ขันเลยเงิน
ยังดอก
เงินตีใส่ขัน
ค่อยๆไป
ดี
เจ้าบาย
เอาอีดีเลยมาวนมาดีว่ายังก่อน
มายังได้วนคือกันเนาะ
วนกัน
แข็งแล้วแหงหาสมือตัว
นี่ละ เข้าไปยังก่อนไอ้อำเภอเมืองเด้อนี่ละ ก็บ่ไกลเพิ่นไปดอก
อำเภอเมืองซิตี้
พอกายนี่ละก็ดูแลกันไปละ ดูแลไป ครับ แต่ว่าผมก็กำลังอันนี้อยู่ ไปยืนโทรมาว่าเดี๋ยวโทรศัพท์ เอาเลยจะมีคน ไอ้ตาโทรมาแล้ว โอ้โอเคป่ะ
ลง
โอ้ยเปิดเวทีก่อน
เปิดเต็ม
ไล่สดที่โอ้ย
ไล่ผมเปลี่ยน ไล่สดยังไงไล่ผมเปลี่ยน
ค่อยๆไป
ตอนนี้เอาแล้วเว้ย
เจ้าไม่ได้เลย
ไล่
เอาผู้เดียวตัวไผ่ที่เอาเจ้าคนไผ่
เดี๋ยวมาเด้อแม่น้องเด้อ
เอาได้หลาย
เดี๋ยวทายไปหายามันเด้อบัด
ว่ามาเด้อ
ทาย
หายตรวจนี้หายตรวจนี้ดีตรวจใจดีตรวจใจ
ไป500เออเอานี่
เอาจ้าจ้า
แรกแรกห้ามเขาแรกเอา
พี่ตยาตัวมานั่งไหนจ้ะ
ตัวเด้อผู้ใดเรื่องยาเขาเนาะ
คุณย่าเขานะ
โอ้ย
ย่าเขา
เดี๋ยวมาผมถามนี่แหละเดี๋ยว โอ้ คือเก่าผมนี่ละ หน่อยไม่เด็กก็ของนี่ละ
เจอมาถามโมโหได้
บ่รู้เนี่ย ที่เดียวผมพอเท่าเลยบ่ ยา เดี๋ยวว่าจางตัวก็แต่ใจเนี่ยจังหู บัวเป็นยัง มา โลกมัน เนาะมันจะมีมันจะ แต่ยังบ่ทันมาหน่อยก็ถามได้แน่นอน
ดูมาแน่นอน
ที่หลัง ยามันถูกซะกัน
ทีหลัง
ที่หลัง
ปวดขา
นี่คนเจ็บที่ไหน
ปวดขาเจ้าปวด
ไม่ได้หัวคนเจ็บเลย บ้า
ปวดขาเว้ย นะ
ไปไหม
จังว่าเนี่ยบวชอยู่บวชโดนนอก แม่ข้าวเจ้า
เราจะผูกกันใหญ่
ครับครับ
โอ้ยนั่นสิ
หน้า
เอาเด้อนั่นแหละ
ค่อยไม่ได้เสียงผ้ากระต่าย
ร้านไหนจะมาหอด
โอ้
แก้ว
ว่าแม่แม่แม่สร้างแม่ธุรกิจ
แกเมื่อสิหมดเนี่ย
เมื่อสิผูกแขนให้เฒ่าแก่หน่อยเด้มือมา
เออเอายก
ยกเงินเพราะว่าเฒ่าแก่เพิ่นรวยรวย
ยกแขนให้
ไป
แกหน่อย
เจ้าตัว
เออยกแขนให้อ้าย
เป็นคอคน
เออ
มี
ให้หูจะคว่ำ
ให้เจ้าเจริญรุ่งเรืองให้
ฉันมาคารวะพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ให้ร่ำให้รวยรวยแล้วรวยอีกรวยขึ้นรวยขึ้นเด้อเฒ่าแก่หน่อย
แกเมื่อมีหมด แกหน่อย
เฒ่าแก่หน่อย
เสียงดังเด้อ
โอ้ยคนมันบ่หลายเสียงบ่ค่อยได้แต่เด้อ
เรื่องไม่นี่บ่สูงเฮาแม่
หนาวก็ได้ได้ไฟ ส่งหนาวแน่ ต้องไปหนาว
เจ็บขาเจ็บแขนมา
ไปซะเนาะโอ้ยหนาวดูจุ่มกับเกิดหมู่บ้าน
ลมหลาย ปวดขา อยากให้ปวด
ยาก็ปู
ก่อนกันเนาะ
ยาก็ปูผูกก็ย่าง เนี่ยมาไปพี่น้องเข้ามาเนี่ย กะมา กะมา กะมาปูกะมา
นั่งเหยียดขาปานเฮียนเจ้าของ
โอ้ยปวดขา ตั้งเฮียนเจ้าของ
มาบ้านเพิ่นแม่งผ่านไปนั่งเก้าอี้
อันมานำรถมันก็นั่งกับอีตัวมันสิลงมาลา
แม่นุ่งหัวตกน้ำหลายตกแก่
มาตูดมาเพิ่นเข้าไปบาด
ตูดมาตูดมา เกือบเอาเบิดหลังเส้นเนี่ย
แม่ก็ยังบ่ได้
ไม่ใช่อันนี้เจ้ามาแต่บ้านแต่เจ้ามาหนาวแท้
ก็บ่มีวางไว้
นี่เลยภาพสนีเอาออกไม่ได้เลยเอาออก เอาออก อย่างจะนี่ เพิ่นสิภาพให้ อย่างนี้ปิด กว่านึง ปิดบ่รอ มันอย่างตอนเงาใส่กันมากมาก โอ้ย เงี้ยไก่กัน หูภาษากันดิ อย่าเอิ้นขวัญมาเด้อเพราะว่ามันไปอยู่น้ำเฮาพุ่น
ว่าแล้ว
เอิ้นขวัญไป
กัน
ไปว่ามาเด้อขวัญเอ้ย มาอยู่นี่เป็นตะแกรงเมืองพิบูลที่นี่ ไปละติ มาจะบ้านไหนล่ะพ่อใหญ่เจ้า
จะบ้านไหน
ไม่เห็นไหนเห็นตาโอ้ยมาเป็นเกียรติในงาน
อย่าลืมว่า ไปเด้อเป็นคนแบบที่นอน
อย่างน้อยเนี่ยว่า อย่าเอิ้นแต่ขวัญกับพ่อ พ่อเขา
เออก็จะมาแขนแขนกูอยู่หรอก
เคยบาด
อันผูกก็ไผ่เบิดละบ่ผูกก็ไผ่เบิดละบ่ เบิดละบ่ผูกไผ่เฮาเฝ้าเข้ามาเดี๋ยวเพิ่นสิผูกให้โลต่อไปนี่
เคยได้
เอามาเอามาผูกไผ่ผูกไผ่
ไป
ยับเข้ามาสิแน่พ่อกับแม่
พี่น้องเราไปหรอก เอาอย่าง
อ้าวก็ดองอ้าว นี่ โอ้ผูกเคยหรือเปล่าที่นี่ อันนี้ผู้สุดท้ายลูกเพิ่น
ไผ่เด้อบ้านเฮาเด้อ มานำกันผูกไผ่เด้อ
อ้าวนี่ไผ่นี่ไผ่ โอ้
ไปไหมล่ะพ่อตาดองไปสู้ลูกเขย
เดี๋ยวให้เพิ่นแล้วก่อน
ตะวัน
ตาดองก็ไปก่อน
เอาพ่อดองไปที่นี่
ไปเจ้าก็ไปที่ล่ะ
หลายคนไปเดี๋ยวไปผูกไปสร้างซ้อนคนได้ไป ระบบหนังได้ไป นี่ดีๆไประบบหนังเลย นี่ดีครับก็ดองก็ยังคอยบอกแบบจริงจังเลย ไปเรียนแบบผมยังอยู่แต่ว่า
มีแห้งไหลมาเทมา
บอกให้หนัก ให้เล็กน้อยมันเข้าใจอยู่ บอกว่าพวกเข้าใจอยู่ว่า ให้คอย
อ่ะแม่ใหญ่นี่มาใหม่บ่
คอยอยากให้เด็กน้อย
เออนั่งลง
เ
โอ้ยละก้อยให้อยู่
ดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิด ไป ค่อยๆทีละคนนะ เดี๋ยวเอาทีละคน ค่อยๆบอกกันเนาะแม่เพราะมันผิดพลาดจังเลยแต่ว่าเด้อ มันจะ
เบิดแล้วเนาะ
เอาผมเป็นคนขี้ดื้อเนี่ยหรอก
เบิดละบ่ผูกไผ่เบิดละบ่ที่นี่
เบิดได้บาทเลยพี่น้อง
เรื่องเดียวมันก็ประมาณนั้น
ผูกไผ่อยู่ผูกไผ่อยู่ว่าท่านแล้ว
เออ มาลูกเข้าไป
เราต่อเข้ามา มาไหม เอาแต่หลัง เราต่อพยาบาลเข้ามากันก่อน พอเฒ่าอยู่นี่ อบตเข้ามา คือเนี่ย
เอาแค่เมาเนาะ
คอยดีใจที่คอยได้กินกับเขา น้องเพชร
พอใจอยู่บ่ล่ะเคย
ใจครับ
บ่ พอใจก็บอกเสียเมียเรื่องไผ่เรื่องเคย
มาไม่ยังก่อนยังมาขึ้น มานอนน้ำผมมานอนน้ำผมเนี่ยสองคืนเนี่ยครับผมว่าเอาอีกเอาอีกแบบนั้น ไปเขาบอกมันซื่อๆเด้อ
ให้บอกกันเบิดเหรอจะปาก แม่จะสลับกันเบิด
มามวน ไปทางไปทางไปทางจบไป โอ้ยไม่ เนี่ยว่าคอยมาไอ้ผมเป็นคนมามันเด้อผมบ่ได้ไป ผมใส่ที่ละผมเข้าใจแต่ว่าเรื่องงานผมก็เดี๋ยวเก็บของ นี่เราได้ ผมเห็นงานมันจะคนผมหลุด บางครั้งผม มาเฮ็ดแล้ว มันโดน ผมบ่ได้ไปโทษนะว่ากินเหล้ายามันเด้อผมกินผมกินเนี่ยเรื่องนี้งาน
เออหยุดปลาใส
เราเยอะไป ที่เรียนไป น้องเลยเนี่ย งานเขาเมื่อ แล้ว เด้อเด้อ กินคนนี้ เรื่องว่างานเนี่ย เอารถแม่นบ่บ่ เรียกว่ายังเฮ็ดก็เฮ็ดเบิดเลย เอาเบิด แล้ว มื้อนี้ก็แล้วเลย ทองให้เพิ่น แล้ว ไปหวานมันทำมาหากิน ไปแล้ว หลายแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เก่งมากเลย เก่งมาก เยี่ยมจริงๆ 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 2 ปีแล้วบ่จ้า โอ้ เก่งแม่
เฮ้ยนะ เฮ้ย โทรศัพท์อ่ะ
ผูกกับลูกผู้ขาแน่เด้อเรา ยินบ่ พ่อเฮาแม่เฮา จังได๋ก็เอาลูกมาให้คักๆ ได้หนู ผู้บักใหญ่ หลานแม่หลาน มานั่งอยู่นี่ มีแต่หลานชาย เป็นหลานเป็นเหลนอะไรแม่ นี่แม่มานั่งอยู่ข้างลูก ก็พอมา ว่าท่านเขาว่าท่านเขาได้แม่ อันนี้เป็นเหลนอะไร แม่บอก แม่ได้จักปี แม่ได้จักปี แม่ย่า
50 กว่าแล้วเนาะ
ว่านี่เป็นทวดแล้วได้ ยังลูก ว่ากำลังเป็นเฒ่าเป็นแก่ ฝากเบิ่งในเด้อแม่เฮาเด้อ เดี๋ยวเพิ่นมา เนี่ย ว่าก็เที่ยวไปเที่ยวมาแม่ใส่เนาะ ฝากลูกฝากเต้าให้ฮักลูกฮักหลานให้แน่ เออ ว่าคือได้สบายใจอยู่ มาเห็นจังซี่แฮ่งดีใจ แฮ่งภูมิใจ มาเห็นจังซี่ดีใจนำตัว อันใดบ่ดีเฮาก็สอนเอาเนาะ พ่อเฮาเนาะ ค่อยบอกค่อยสอนเอา แม่น ค่อยบอกค่อยสอนเอา มันใหญ่บ่บาดนี้ มันใหญ่บ่บาดนี้ มันใหญ่ไปสุดสุดสุดเนาะ แม่ เฒ่าก็เฒ่าไปเฒ่าไป รุ่นๆไปคือกัน
จังว่าบอกว่าโอ้ยจะพากันหาเอาไง
พ่อแม่เราคุ้มมือกัน
มือบ่ได้ไหวกันเนาะ
แม่
ถ้าผู้มือนี่
แม่ว่า โหดมันจะได้โหด
ย่างเนาะย่างไก่บ่
ย่างไก่ย่างเนื้
อย่างไก่เด้อเด้อย่างไก่ย่างเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวเพิ่น
นี่จัดพักนี่นะอันนี้เนี่ย จัดพัก
เดี๋ยวหาเกิด
เอามาง่อยดีกันเลย
ส้มตำมาเลยจ้า
อยู่พี่เลย
เอามาอันนี้ใส่หน้าตามันนี่ เอามาใส่หน้าตาลาบนี่เลย
อ้าวแม่นั่นเห็นบ่แม่แล้วเขาก็
ตำหูนะพ่อแล้ว แต่ว่าเอาแต่ในตอน
เจ๊เพิ่นลิ้นเบียร์ให้กิน เจ๊เพิ่น
เอาเงียบก่อน เงียบก่อนไปเสย
แซ่บบ่
ใหญ่
แซ่บบ่
บอกกันเอาสอนมาให้แน่นอนนั่น
ดีใจได้ไหม
กินข้าวแล้วบ่หลาน พ่อทุกวัน
อันนั้นก็มีหรอกเนี่ย
เย้มันทากินด มันเสื่อมไปก่อนเพราะว่ามันจะเกิดใส่งาน
ขอบคุณครับเป็นวงการสาวเข้านะครับเป็นผลงาน
สานต่อผลงานเพลงสาสาจัก200ผลงานเพลงเด้อพี่น้องเด้อ
พิเศษเลยไปผู้เดียว
นั่งอยู่นี่ได้
เบอร์เก่ายังก็รอ
ไปบ่ได้
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาใหม่ด้วยนะครับ
โสดเด้อขอเป็นแรงใจ แต่ยังคือพอ
โอ้ยไม่ยากหรอกเอารอด
เพื่อน้อง บังเอิญเผชิญความหมน มีความ เจ้าสีตา
โอ้ยถ่ายมือเนี่ยถ่ายบอล
เจ้าคือยังเจ้าช่วงหนุ่มๆอยู่อายุจะปีเจ้าอายุจะปีเจ้า60หรอ
บ่แล้วบ่ถึงเลย50บ่ถึงหาเลย
เท่าไหร่50เท่าไหร่
บ่ถึง
บ่ถึงบ่
สี่
เท่าไหร่
40 45นี่
เฮ้ยหาว่าหลายแม่นบ่
เอาอีดีเลย
45บ่เจ้าโอ้ยังหนุ่ม แม่อายุได้บ่เนี่ยแม่
50 50
อ๋อเจ้ายังเอาหนุ่มๆอยู่เนาะ45แล้วว่ะ